สวัสดีค่ะ มาพบกับสาวโอ๋กินแซ่บอีกแล้วจ้ะอามาริเดตำสตอกุ้งสดอีกแล้วพี่น้องจ๋าอยากกินกุ้งอีกแล้ว คัดใส่บิ๊กบึ้มคือเก่าพี่น้องก็บักสตอ สตอใต้พี่น้องจ๋าขมแซ่บมาสาวโอ๋โบไรอย่าห่างยำกินแต่อยากกินแต่กินตำนะพี่น้องเอ้ยบดหมดเว้นวันก็ได้ก็พี่น้องจ๋ากุ้งขาวเราต้องแก้คาวด้วยน้ำอมฤตมาเจือจ้าอืมอ่าสุดยอดสุดยอดพี่น้องจ๋าอ่าแคบหมูเกมพร้อมพี่น้องจ๋ามามามาบัดนี้เอ้ยกุ้งใส่บิ๊กบึ้มอีกแล้วพี่น้องอืมเบิ่งมาสตออืมมาจ้ะอืมสุดยอดหวานไฟอืมอืมหวานไฟพี่น้องอืมกินกับตำหูตำบักหุ่ง <laughs> ความเคยชินพี่น้องเออตำบักหุ่งกินก็ตำแซ่บเดียวอืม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 เด็ดแต่ใบมันพี่น้องอืมอืมร้อนเลยบาดเนี่ยอืมแซ่บแซ่บแต่พี่น้องมันหอมไหมเอาไปกินกับแกงหน่อไม้ก็แซ่บจ้ะเออเข้ากันเข้ากันอืมอืมอืมผักมานำเสนอพี่น้องจ๋าผักบอผักบอผักบอ <laughs> บ่ได้ถามพี่น้องได้ดอกว่ามันคือผักบ่ ผักบอ ซื้อมันซื้อว่าผักบอพี่น้องจ๋าเพิ่งเคยเห็น แล้วก็สิกินเป็นครั้งแรก ผักบอ เพิ่งเคยเห็นนี่แหละพี่น้อง เพิ่นว่ารสชาติจะออกเป็นขมนิดๆว่าซั่น อืม ก็พอได้อยู่ ขมนิดๆ อืม <coughs> ผักบอ ผู้ใดเคยกินเนี่ยพี่น้องเคยเห็นบ่ อืมผมเคยเห็นเนี่ยพี่น้องเอ๋ย อืม เอามา พริกหยวก มื้อนี้มีแต่แนวแซ่บๆ อืม มาพี่น้องมา อืมอืม แซ่บแล้ว อืม อันนี้ก็สู่บานไฟบ่ได้พี่น้อง บานไฟมันแซ่บ หอมดี อืม อืม บางคนอาจจะคิดว่าเผ็ด บ่เผ็ดพี่น้อง หวานไหม อืม หวาน อืม แซ่บ อืมอืม น้ำรอง อืม อื้อหือ อื้อหือ ความกรอบ กรอบจนแขวแตกเลยพี่น้องเอ้ย กรอบแฮง อืม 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 มาเด้อพี่น้องเด้อ อืม สตอขมแซ่บ มันสิมีแบบขมปี๋เด้อพี่น้องขมปี๋ขมแซ่บแหม อืม อันนี้ขมแซ่บ อืมหวานไฟแซ่บกินแต่หวานไฟเหรอพี่น้อง อืม อืม เอาไปปลูก ไว้กินใบมัน อืม แต่ผู้ได้เขียวบดียำบ่ได้ได้พี่น้อง อืม ไม่หยาบ ต้องใบอ่อนๆนะจ๊ะ อืม อืม จัดบอกสองตัวก่อน ลมบลมกับตามัน สิพยายามพี่น้อง <laughs> สิว่าเขาบ่เชื่อหรอกว่าเจ้าเฮ็ดบ่ได้ก็สิว่านะ <laughs> ไม่จ้ะ อืม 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 จับ สุดยอด ยำ อืม